จะหลุดจากตรงนี้ไปได้ ดูโฆษณาให้แล้วขอบคุณมากครับผม นี่แหละ FC นะ เอสพูดได้เลยว่า มันความสงสัยเรามีเยอะอยู่แล้ว แต่ไม่ได้มีทางฝั่งนี้นะ มีฝั่งตรงข้าม เราสงสัยทุกอย่าง อันไหนที่มันไม่ได้รับความกระจ่าง เราก็สงสัย แล้วไอ้เสียงโทรศัพท์นะ เสียงโทรศัพท์นี่มันตรวจสอบได้นะ ใครโทรเข้ามาเนี่ยพอเราเห็นเบอร์เนี่ย เราไล่ได้เลย ว่าเบอร์นี้มันเป็นชื่อเบอร์ของใคร ใครโทรมา อะไรอย่างเงี้ย มันรู้ได้หมดเลยล่ะ FC เราไปลากตัวมาเลย แล้วมาสัมภาษณ์ เขาบอกเนี่ยเคลียร์หมดแล้วนู่นนะ เอ้า ไม่เห็นมันมีการสัมภาษณ์ล่ะ <laughs> ทางเนี้ยสงสัยอะไรเนี่ยเขาโอ้ยเขาเจาะกระจ่างเลยดีกว่า สื่อก็อยู่ในมืออยู่แล้ว สื่อเนี่ยอยู่แถวนี้เต็มไปหมดเลย เอาใครไปก็ได้สื่อเขาต้องการออกเรื่องพวกนี้อยู่แล้วถูกไหมต้องการนำเสนออยู่แล้ว แต่ก็ไม่เห็นมีใครไปพาเขาไปดูเลยว่าสรุปแล้วเนี่ยเสียงตามสายมันเป็นเสียงมาจากไหนมันทำไมถึงมาพูดมาหัวเราะเยาะมาพูด แล้วก็นัดให้ไปเจอนู่นนี่นั่นอ่ะเห็นไหมมันต้องมีเบอร์ เพราะว่าเบอร์โทรคุยกันอยู่แล้วถูกไหมนัดให้ไปเอา ไปเอาของเงี้ยของจะมาส่งนะนู่นนี่นั่นอ่ะอันนี้เราก็ต้องรู้ไอ้ใครวะถูกไหมเราตามได้ถูกไหมไม่รอดหรอกถ้ามีเบอร์ตามได้เลย ไล่ทุกจุดเลยเอาได้ แต่ก็ไม่มีเรื่องนี้หลุดออกมาเลยว่า สรุปแล้วคือใครให้สัมภาษณ์ไหมอย่างงู้นอย่างนี้เห็นไหมก็ไม่มี แต่ทางนี้นะโอ้โหชาวบ้านนี่โดนสัมภาษณ์ทุกคนโดนถามทุกคนถามทุกคน แต่ได้อะไรไหมชาวบ้าน ชาวบ้านเขาไม่ได้ทำอะไรเขาจะไปได้อะไร จะไปได้ความคืบหน้าอะไรชาวบ้านไม่ได้รู้เรื่องเลย ไม่มีใครรู้ไม่มีใครเห็น เห็นไหมแล้วใครดันมาทะลึ่งสร้างสถานการณ์ขึ้นมาแบบว่าให้คุยให้โทรมาหัวเราะเยาะนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเพราะอะไรยังไงเขาเนี่ยรู้ดีขานั้นนะเขารู้ดีว่าคนที่โทรมาคือใคร ถ้าเขาไม่รู้จักเนี่ยเขาจะโทรมาเพื่อณเวลาแบบนั้นในระหว่างหน้าสิ่วหน้าขวานอย่างนั้นเขาจะโทรมาทำไมถูกไหมเพราะมันต้องมีเหตุและผลถูกไหมอันเนี้ยถามว่าน่าสงสัยไหมมันโคตรน่าสงสัยเลย <laughs> เอาจริงๆนะทางนู้นนะมีปัญหาน่าสงสัยเยอะทำไมถ้าเราไล่เจาะลึกจริงๆอ่ะมันก็จะได้เห็นว่าใช่ไหมถ้าจะทำให้มันเป็นธรรมทั้งสองใช่ไหมเราก็ต้อง สอบทั้งสองฝ่ายมันต้องถูกต้องอยู่แล้วต้องทำอย่างนั้น และให้เห็นจะๆแล้วว่า ให้สื่อเนี่ยไปสัมภาษณ์เลยทั้งสองฝ่ายเนี่ยทั้งนี้เขาสัมภาษณ์มันไม่รู้จะสัมภาษณ์ยังไงแล้วถูกไหม แต่ทางนู้นยัง ก็ให้เขาไปสัมภาษณ์เลยว่าสุดท้ายคืออะไรยังไง แล้วเขาไปลากคอไอ้คนที่โทรมา ว่ามันทำไมถึงโทรตอนนั้นเพราะอะไรยังไงมันไล่ได้แล้วไล่ประวัติไล่ได้หมดแหละ แต่เนี่ยเขาไม่เห็นทำทางนู้นเลยแต่มาทำอยู่ทางนี้เอ้า สวัสดีคุณสุดใจคุณสุดใจนะครับสวัสดีครับผม มาทำแต่อยู่ฝั่งเนี้ย มาไล่มาสอบมาเค้นหาอยู่ฝั่งเดียวเนี่ย <laughs> แล้วมันได้อะไรถามว่าไม่ได้อะไรเลย ที่เขา มาซาวหาข้อมูลเนี่ยไม่ได้อะไรเพราะว่าแกไม่ได้ พูดง่ายๆว่าแกก็ยังอยู่ในสาย อยู่ในไทม์ไลน์ของแกมันจะไปได้อะไรตรงไหนมันก็เขาก็ชี้ตรงนั้นแค่นั้นเอง พอไล่ไทม์ไลน์ของแกแล้วไม่สามารถจะเอาตรงเนี้ยเป็นจุดเด่นขึ้นมาได้ ก็ไปเล่นย้อนหลังแก ไปเล่นย้อนหลังเรื่อง อุปนิสัยบ้างเรื่อง กินเหล้ากินยาเล่นการพนันนู่นอ้างไปนู่น FC เอ้ยมันไม่เกี่ยวกันเลยนะอ้างไปแบบนั้นคนละเรื่องเลย ครอบครัวรู้ดีใช่ แอดเคยถามอยู่แอดเคยถามจกนาเลยวันนั้นมาด้วยกันแอดเคยถามแอดพูดไปเปยขึ้นมาเลยพูดต่อหน้าเขานั่นแหละ แอดบอกว่าครอบครัวน่ะ รู้ดีกว่าคนอื่นแอดพูดแค่นี้รู้ดีกว่าคนอื่น เพราะอะไรเพราะมัน เป็นคนที่ใกล้ชิดที่สุด ถูกไหมไม่ว่าใครคนไหนภายในครอบครัวถ้ามีเหตุเกิดอะไรเกิดขึ้นมาเนี่ยคนภายในครอบครัวจะรู้อุปนิสัยใจคอนู่นนั่น ชี้แจงออกมา ชี้แจงออกมา เอาจริงๆมันต้องคุยกันอย่างนั้นเลยต้องชี้แจงออกมาเพราะว่าเขาต้องรู้ อุปนิสัยใจคอแล้วก็มีอะไรเกิดขึ้นไปบ้างถูกไหมเอามาเปรียบเทียบกัน มันต้องสอบทั้งสองข้าง ต้องไล่ทั้งสองข้าง แล้วก็ออกสื่อทั้งสองข้างด้วย มันต้องอย่างนั้นมันต้องชัดเจนนะให้มันหายคาความรู้สึกความว่าสงสัยไปเลยให้หายไปเลย แต่เนี้ย ไม่เห็นมันกระจ่างสักอย่างทางนู้น เรื่องที่ทะเลาะเบาะแว้งทำไมไม่เอามาพูด เห็นไหมแต่ทำไม เขาไม่มาพูดเลยสักอยู่ในไทม์ไลน์อยู่ในหัวข้อทำไมไม่เอามาพูด ใช่ แตกคอกันเพราะเงิน ก็แอดไม่รู้หรอกว่าเขามีปัญหาอะไรกันมา ก่อน แต่ว่าสำหรับที่เนี่ย ฝั่งเราเนี่ยไม่มี ปัญหาไม่มีเลยสักอย่างหนึ่ง ไม่มี พอปัญหาไม่มี เขาก็ดันไปเอาชีวประวัติมา แต่หนหลัง5 ปี 10 ปีเอามาเพื่ออะไรอ่ะ <laughs> มันไม่เกี่ยวกัน คนละอย่าง เอาณปัจจุบันไง นะ อาจจะ15 วันก็ได้ อาจจะ1 สัปดาห์ก็ได้ แล้วแต่เอามา ว่าก่อนหน้าตรงเนี้ย มันมีอะไรมาบ้าง เขาไม่พูดเลย ทำไมไม่บอกว่าทะเลาะอ่ะ ทำไมชาวบ้านเขาพูดอ่ะ ทำไมชาวบ้านเขารู้ว่า มีการทะเลาะกันนะ มีปัญหาเรื่องเงินทอง อันนี้ก็แอดก็ไม่รู้หรอก แต่ฟังเขาพูดมา แอดก็ไม่รู้ว่าคืออะไรยังไง ทำไมไม่สอบว่าเฮ้ยใครวะ ใครว่ามาทวงเงิน มาคุยเรื่องเงิน แล้วทะเลาะกันเสียงดังนะ เพราะอะไรยังไงก็สอบไปได้นี่ ถูกไหม ตรงนี้ถามว่ามันจุดสงสัย คือมันสามารถจะเป็นมูลเหตุได้ไหม มันเป็นได้อยู่แล้ว ถูกไหมเรื่องแบบนี้ เป็นได้อยู่แล้ว สมมุติว่าเราติดเงินกันเนี่ย เราไปทวงแล้วทวงอีกไม่ได้เนี่ย มีปัญหาเนี่ย เอาทวงแล้ว พอไม่ได้ปุ๊บ พอไม่ได้ปุ๊บ เขาก็เกิดความแค้นนี่ ถูกไหมล่ะ มันเป็นมูลเหตุไหม มันเป็นอยู่แล้ว มันเป็นได้ ก็บอกแล้วไงว่าหนึ่งทะเลาะเบาะแว้งกัน ติดเงินกัน ติดเงินกันไม่ใช้หนี้กันนู่นนี่นั่นเงี้ย มันก็มีเป็นมูลเหตุอยู่แล้ว ทะเลาะกัน เรื่องเงินเงินทองทอง มันเป็นมูลเหตุอยู่แล้ว แล้วก็มีปัญหาอะไรก็ว่ามันถ้าเกิดการทะเลาะกันเนี่ยมันสร้างประเด็นได้แน่นอน แต่ เขาไม่เห็นเขาไปพูดอ่ะ ไม่เห็นเขาเอาไปนำเสนอ ว่าตรงเนี้ยเราไปสอบมาได้ถึงไหนสอบยังไงก็ว่ากันไป และก็ต้องมาชี้นำชี้ให้สื่อฟังว่าสอบไปแล้วมันไม่มีอะไร ไล่ยันไอคนที่มีปัญหาเลย สัมภาษณ์คนยันที่มีปัญหาเลย เพราะอะไรเราต้องความกระจ่างไง มันให้ต้องกระจ่างทั้งสองฝ่าย ขนาดทางนี้ไปติดต่อใครยังไงเขายังไปสอบเลย ตามไปสอบหมดแหละ ตามไปสอบหมด ตามไปค้นหาหมด แต่ ก็ไม่มีอะไร เพราะว่า ก็ไม่ได้ข้องเกี่ยวอะไรตรงไหนเลย พูดง่ายๆ FC นะ ให้ดูจากพฤติกรรม ดูจากการกระทำดีกว่า ดูกับคำพูด ว่าสรุปแล้วจริงจังแค่ไหน พูดจริงหรือพูดโกหกอะไรอย่างเงี้ย ก็เอามาเปรียบเทียบดู ทำไมถึงต้องพูดโกหก ทำไมถึงพูดไม่จริงเพราะอะไรยังไงมันต้องมีเหตุผลนะ ถูกไหม ลองถามเหตุผลเขาสิว่า เขาโกหก เพื่ออะไร <laughs> แต่เขาก็ยังเถียงคอเป็นเอ็น FC ว่าเขาไม่ได้พูดโกหกเขาพูดความจริง แน่จริงก็เอาหลักฐานมาเด้เขาพูดอย่างนี้เลย ถ้าอันไหนที่เราบอกโกหกแล้วเขาบอกว่าไม่จริงเนี่ยเขาก็บอกว่าให้เอาหลักฐานมา แต่พอเราเอาหลักฐานมาโชว์ ไม่เห็นตอบอะไรเลยเงียบกริบ เนี่ย ก็แค่นั้นนะเราก็รู้แล้วว่าแค่นั้นเอาแล้วสรุปแล้วไปพูดทำไม ก็อย่างเงี้ย ว่าไม่จริง เห็นไหมแล้วถามว่าต่อไปเราจะน่าเชื่อถือไหมคนที่มันโกหกบ่อยๆแล้วเวลาวันใดวันหนึ่งถ้าคุณพูดความจริงอะถามว่าคนอื่นเขาจะเชื่อไหมเขาจะไปเชื่อได้ไง ก็คุณพูดโกหกมาโดยตลอด วันหนึ่งคุณอาจจะพูดความจริงสักครั้งหนึ่งเขาก็ไม่เชื่อคุณ เหมือนเป็นเด็กเลี้ยงแกะ FC เด็กเลี้ยงแกะเนี่ย โกหกจนชาวบ้านก็ไม่เชื่อว่า หมาป่ามันจะมา วันดีคืนดีมันเห็นหมาป่าจะมากินแกะมันบอกไปวิ่งไปบอกชาวบ้านบอกว่า หมาป่าจะมากินแกะนะเขาไม่เชื่อมันเพราะจะไปเชื่อได้ไงก็มันโกหกเขาทุกวันเนาะ <laughs> เขาว่าพูดเล่น เห็นไหมมันจะเป็นอย่างนั้นคนเราถ้าพูดโกหกบ่อยๆ เขาก็จะเชื่อว่าแต่ละคำพูดเนี่ยมันจะเป็นเรื่องโกหกทั้งนั้น แตกคอกัน มันแน่นอนอยู่แล้ว FC เขาไม่เข้าใครเขาไม่เคยเข้าใครกันเข้าใครได้สักคนหนึ่ง แต่ละคนเนี่ย คือถ้าคบกันแล้วเนี่ยเอาไปเอามาเขาก็จะโยนความผิดให้ แปลกไหม โยนความผิดให้เพื่อนเพื่อนก็รับไปสินะเพื่อนไม่รู้อีโหนอีเหน่ เพื่อนก็รับไปใหม่ๆเพื่อนก็ทนอยู่ เพราะอะไร เพราะต้องเพื่อนก็อยากจะช่วย อยากจะช่วยเหลือเขาเห็นว่ามีคนสงสารกันเยอะแยะเขาก็อยากจะช่วยว่า ไหนๆไปช่วยเขาหน่อยว่าถึงจะไม่ได้สิ่งอะไรตอบแทนก็ช่วยเขาไปหน่อยแต่สุดท้ายแล้วไอ้สิ เขาก็ยัดให้เลยนะครับเอามึงเอาข้อหานี้ไป <laughs> มึงเอาข้อหานี้ก็ซวยสิเอาข้อหามาซวยสิ ซวย สุดท้ายก็เป็นยังไงอ่ะ สุดท้ายก็เดี้ยงไง FC คนเราอ่ะนะ ถ้ามันไม่จริงใจกันเริ่มแรกเนี่ยมันก็ไม่จริงใจต่อกันแล้ว พยายามจะปกป้องตัวเองหรือก็เอาตัวเองรอด เอาตัวเองรอดจริงๆเลยนะไม่ใช่ไปเป็นคนอื่นนะเอาตัวเองเฉพาะตัวเองนะรอดไปขนาดคนในครอบครัวยังถีบทิ้งเลย ยังไม่ให้ไปด้วย ไปแบบโดดเดี่ยวไปเลย ถ้าเป็นไปได้นี่อยากจะไปโดดๆเลยนะไปเดี่ยวๆเลย คนเราเนี่ย อยู่คนเราเนี่ยอยู่ตามลำพังนะมันอยู่ไม่ได้เราอยู่คนเดียวอยู่ยากนะบอกได้เลย ให้พูดความจริงบ้างก็ได้นะ แสดงว่าเขาดูอยู่นะ <laughs> แสดงว่าเขาดูอยู่นะ คือมันเป็นปกติธุระ พูดอย่างนั้นดีกว่า พูดจนกระทั่ง ตัวเองเชื่อตัวเองอะนะ โกหกจนกระทั่งตัวเองยังเชื่อตัวเองว่ามันเป็นเรื่องจริง คือพูดทุกวันทุกวันทุกวัน จนเชื่อว่าที่พูดออกไปเนี่ยเป็นเรื่องจริงทั้งนั้น แต่ไม่ใช่เลย เพราะว่าเขาเอาหลักฐานย้อนหลังมาแสดงให้เห็นเลยว่านี่ไง ทั้งเอกสารเอ่ย ทั้งคำพูดเอ่ย ทั้งคลิปเอ่ย ทั้งอะไรเอ่ย มันมัดตัวแน่นจะตาย แต่เขาก็ไม่ได้ทำอะไรนะ เขาก็ มึงจับได้ใช่ไหม กูก็พูดเรื่องอื่นไปต่อ อ้าว แล้วสรุปแล้วคืออะไรอ่ะ ก็นี่ไง มันก็เลยเห็นกันเลยไงว่า อ้าว ความน่าเชื่อถือเลยไม่มีเลย แต่ไอคนที่จะเชื่ออยู่ก็เชื่อต่อไปอ่ะ ก็ยังเชื่ออยู่นะ บางคนก็นะ ฉลาด อาจจะฉลาดน้อยไปหน่อยก็เชื่อนะ <laughs> เชื่อเข้าไป พอเชื่อมากๆ พอเจอเขาเล่นงานเอา ตอนนี้ก็ออกมาตั้งตัวใหม่ว่าไอ้หากูไม่น่าไปเชื่อมันเลย ไม่น่าไปช่วยเหลือด้วยซ้ำไป เห็นไหม กรรมของคนที่ให้นั่นแหละ มันเป็นกรรม ให้เข้าไปจนกระทั่งเขารู้ตัวว่า เอ้ย ไอ้ห่า ไอ้กูถลำตัวไปเว้ย โดนไปเยอะเว้ย น่ะ พอรู้สึกตัวอีกทีก็ อ้าว บานแล้วนี่หว่า ถอยมา พวกก็ด่าอีก พวกก็ว่าอีก ถอยมา คุณให้เขาสม่ำเสมอแล้วอยู่ๆเนี่ย คุณจะไม่ให้เนี่ย คุณโดนนะครับ คุณละทิ้งหน้าที่นะ ที่เคยทำอยู่ อย่างสม่ำเสมอ แล้วอยู่ๆก็ชะงักไปเฉยๆเนี่ย คุณโดนตำหนิเลยนะ <laughs>